4 ราศีพายุงานโหมกระหน่ำมาแบบไม่ขาดสาย เหนื่อยหน่อยแต่ผลตอบแทนคุ้มค่า การงานเหน็ดเหนื่อยมีงานใหม่เข้ามาให้รับผิดชอบแบบไม่ขาดสาย แต่โดยรวมแล้วประสบความสำเร็จดี การเงินรับทรัพย์เป็นกอบเป็นกำ ส่วนใหญ่มาจากน้ำพักน้ำแรง ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีพายุงานโหมกระหน่ำมาแบบไม่ขาดสาย เหนื่อยหน่อยแต่ผลตอบแทนคุ้มค่า ได้แก่ ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน การงานในช่วงนี้ถือว่าดวงของชาวราศีพฤษภดีขึ้นอย่างมาก อุปสรรคที่มีจะเริ่มคลี่คลาย ความสำเร็จกำลังจะเข้ามาแทนที่ การเงินมีเกณฑ์หมดเงินแบบน้ำซึมบ่อทราย แม้ว่าจะจ่ายน้อยแต่ก็จ่ายบ่อย ทำให้กระเป๋าเบาได้เหมือนกัน ความรักคนมีคู่ ช่วงนี้คุณและคนรักอาจจะทะเลาะกัน เพียงเพราะเรื่องเล็กน้อย ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง แต่อาจเป็นชนวนเหตุแห่งปัญหา ความร้าวฉานได้ คนโสดยังสามารถรักษาความโสดได้ดี ราศีตุลผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายน การงานการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า ซึ่งแรกๆจะเหนื่อยบ้าง แต่สุดท้ายจะประสบความสำเร็จดี การเงินชาวราศีตุลมีเกณฑ์เก็บเงินไม่อยู่ ได้มาเท่าไหร่ก็ได้ออกไปทั้งหมด ความรักคนมีคู่ ขอให้ระวังและพยายามประคับประคองความสัมพันธ์เอาไว้ให้ดี เพราะเรื่องเพียงเล็กน้อยก็สามารถเป็นชนวนเหตุทำให้คุณและคนรักมีปัญหากันได้ คนโสดแม้ว่าจะมีคนเข้ามาในชีวิต แต่คุณก็อย่าเพิ่งรีบร้อนรับรัก เพราะความรักครั้งนี้ยังต้องใช้เวลาพิสูจน์อีกมาก ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 13 มกราคม การงานช่วงนี้ดวงการงานดีมากๆ หากชาวราศีธนูมุ่งหวังอยากทำสิ่งใดให้รีบลงมือทำ เริ่มต้นทำโดยไว เพราะจะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างมาก การเงินค่อนข้างมีเสถียรภาพ ชาวราศีธนูจะสามารถครองเงินส่วนใหญ่ไว้ได้ แต่จะหมดเงินไปกับของจุกจิกยิบย่อยแบบไม่รู้ตัวความรักคนมีคู่ คุณและคนรักช่วยกันสร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่นด้วยกัน ต่างคนต่างเป็นผู้ใหญ่และมีความเข้าใจกันมากขึ้น คนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอกับคนดีๆในช่วงนี้ ราศีมีน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน การงานชาวราศีมีนต้องเจอพายุงานโหมกระหน่ำ แต่ยังดีที่งานจะประสบความสำเร็จดีไม่มีปัญหา การเงินช่วงนี้การเงินดีมากๆ แถมมีโอกาสได้รายได้จากหลายช่องทาง ชาวราศีมีนทำอาชีพเสริมไปด้วยจะมีโอกาสรับทรัพย์เกินคาด ความรักคนมีคู่ คุณและคนรักต่างคนต่างมีภารกิจมากมาย จนไม่ค่อยมีเวลาให้กัน แต่ความสัมพันธ์รักยังเหมือนเดิมทุกประการ คนโสดมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว แถมอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตัวคุณอีกด้วย หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ